สวัสดีวัยรุ่น วันนี้เราจะ ผมอยู่กับคนต่างชาตินะวัยรุ่น ซึ่งมาจากประเทศนอร์เวย์นะไม่ใช่เป็นคนต่างชาติไม่รู้ว่าสหรัฐหรือนอร์เวย์นะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับฝรั่งนะวัยรุ่น ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า ฝรั่งเนี่ยมันเก่งใช่ไหม ไงอ่ะ แล้วเราให้เขาแนะนำตัวดีกว่า นี่นะฝรั่งวัยรุ่น เราจะมากินโชว์ฝรั่งนะวันนี้ คิดซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะวัยรุ่น สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ยังไงอ่ะ ปีใหม่นี้เราก็ปกติวัยรุ่น อยู่คนเดียวมันก็ชินจนไม่รู้จะอยู่ยังไงนะวัยรุ่น ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เรามากินโชว์ ฝรั่งดีกว่า เดี๋ยวจะ ให้วัยรุ่นสังเกตดูนะครับว่าการกินฝรั่งแล้วจะพูดฝรั่งได้ไหม เดี๋ยววัยรุ่น ดูกันนะครับ คำแรกยังไม่ได้ผลนะวัยรุ่น เราดูคำที่สองว่าจะพูด ฝรั่งได้ไหม ภาษาต่างประเทศวัยรุ่น อันนี้ก็ ฝรั่งนั้นเนี่ยมาจากต่างประเทศผมแนะนำตัวแล้วนะฝรั่ง รสชาติโคตรได้นะวัยรุ่นฝรั่ง มันเป็นฝรั่งแบบ กึ่ง ยังไงอ่ะมันใช้ธรรมชาตินะใช้ปุ๋ยนะวัยรุ่น รสชาติมันจะออกแตกต่างจากการใช้ปุ๋ยนะ ถ้าใช้ปุ๋ยเนี่ย มันจะนุ่ม แล้วก็มันรสชาติไม่ค่อยหวานนะครับ ฝรั่งที่มันออกผลจากเกิดจากธรรมชาติ ได้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้มันจะหวานแบบกรอบๆแล้วก็ รสชาติมันจะหวานแบบ เข้มกว่า หวานอ่อนนะอันนี้มันจะหวานแบบ เข้มเข้มเข้มนะวัยรุ่น นี่ฝรั่งธรรมชาติครับ ไปเจอ มาจากตลาดมาผมนึกว่าเจอที่ต่างประเทศไม่ใช่นะ นี่มาจากตลาดนะวัยรุ่น ข้อสังเกตวัยรุ่น กินฝรั่งนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้วัยรุ่น งงไหม ขณะผมยังงงนะเนี่ยชื่อฝรั่งนะกินเนี่ยพูดไม่ได้อะ งงไหมวัยรุ่น งงไหม ไอ้ไม่ใช่เด็กงงไหมไม่ใช่งงนะงง ได้ใจวัยรุ่น ในเมื่อเรากินฝรั่งแล้วเราต้องพูดฝรั่งได้ พูดคำว่าอะไรดีวะ วัยรุ่นผมกินนะผมนึกได้แล้วว่า Happy New Year นะครับวัยรุ่นจัดไปครับ